พับจีโมบายมีการอัปเดตครั้งเกือบยิ่งใหญ่
เฮ้ยนี่มันปืนอะไรมันมีสี่รูด้วย
นี่มันรถลุงตู้ที่ติดอาวุธด้วยนี่วะ
เรือดำน้ำก็มี
ดิฟรถโชว์สาวไปทีเดี๋ยวเท่ไหมล่ะ เอ้าไม่สาวน้อยเจ้ากำลังหาอะไรกินอยู่เหรอ เรือลุงตู้มาแล้วจ้า ยิงมันให้ระเบิด อย่าให้ลุงตู้รอดได้ พี่ไม่ใช่สายเปย์แต่พี่เทให้200อ่ะกระสุนนะ ก็มาดิกระโดดยิงแบบจาพนม ว่าแต่ว่าช้างกูอยู่ไหนวะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง The9 นะช่องที่ใครๆก็ดูได้ไม่ต้องใช้สตังค์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม พับจีโมบายนะฮะอยู่ในโหมด Payload ที่กลับมาใหม่ๆเพิ่งสดๆเมื่อเช้านี้เองนะครับ Payload มันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาจากการอัปเดตครั้งล่าสุดนี้ เราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ ไปกันเลย ได้ว่ามันมีฮอจอดอยู่ที่ที่หนึ่งไม่รู้ว่ามันจะ drop หรือเปล่าไม่มีคนลงกับผมด้วย คนหนึ่งไม่มีฮอเอามีเว้ยเอามีเว้ยจะสู้ดีไหมเนี่ยสู้หรือจะขโมยฮอเดี๋ยวนายเคยกลัวที่ไหน ตรงนี้ต้องมีปืนดินแน่ๆเลยมันไปไหนแล้ววะวิฮอทหาร เยโดอึ๊บ พี่มาเพื่อสิ่งนี้ว้าฮอติดปืนอุ้ย มีปืนติดด้วยสองข้างเลยปืน200นัดอะเท่เหมือนกันนะแล้ว ถอดกุญแจฮอด้วย เดี๋ยวคนขโมยโอเค วิเท่นะเท่นะเท่นะ ใช้ได้เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยลายทหารว้าวหล่อว่ะหล่อเกินอ่ะหล่อบาดใจอ่ะโอ้โหหล่อปลาล่ำปลาเหลือหล่อปลาเลอะปลาเต๋อ เราได้ดูฮอแล้ว เราไปดูรถกันดีกว่าอึ๊บโอเค นี่เฮียมโหนี่มันรถ อะไรวะเนี่ย สงครามโลกครั้งที่5แน่ๆเลยไปไป โห สุดยอดไปเลยวะโอ้ยมีไฟด้วยโอ้ยโด เยโด <laughs> ไอ้สุดจัดว่ะ โอ้โหเหมือนกันปะเนี่ยเอาเหมือนกันเหมือนกันโอเคมีรถกี่แบบครับ แล้วผมจะไปตามหารถฮอก็เจอแล้วรถก็เจอรถแบบนี้เจอแล้วอันนี้พ่นไฟได้ด้วยนะแหวนเดี๋ยวดิ มันมีความแรงขนาดไหน พ่นไฟ ไว้ยิงคนเหรอไปเอาเผารถโอ้โห แป๊บเดียวอะครับ สุดจัด แป๊บเดียวระเบิด ไป ไงล่ะ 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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห นั่นมันแบบใหม่รถแบบใหม่นี่วะ ผมว่าจะลองขี่คันนั้นดูวินั่นมันแสงอะไรบางคนดูแล้วเขาก็ไม่เข้าใจอ๋อนั่นมันแสงกล่องไงเดี๋ยวคนก็แห่มากูไปดีกว่า ใช้ลงน้ำได้แน่ๆเลยนี่มันคือรถดำน้ำชัดๆอุ้ยโอ้โหชนบ้านก็ไม่ได้นะครับเลือดรถด้วยไปแล้วครับ นี่คือการ ทดลองเรือดำน้ำที่เราซื้อมา ดำน้ำด้วยแล้วก็ พ่นไฟด้วย โอ้โห นี่มันสุดยอดไปเลยเฮ้ยพ่นไฟในน้ำได้ด้วย สุดเจ๋งกระเหล่งเป้งมากเลยครับ โอ้โหไอ้เหี้ยพ่นไฟในน้ำ แหม โอ้โห ไหนบอกว่าเรือดำน้ำเรือดำน้ำทำไมไม่จมน้ำแหม น้ำมันจะหมดวะไปขึ้นบกดีกว่าโอ้โห สุดเจ๋งกระเหล่งเป้ง เฮ้ยนั่นมันคนนี่หว่า บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาทำไมผมจะวิ่งเอาไฟเผามันเลยดีกว่า โดนชนนะไม่ได้โดนไฟโดนชนนะไม่ได้โดนไฟอ๋อแก๊สหมดเหรอโอ้โหแก๊สหมด น้ำมันหมดใช้แก๊สแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วย เรือติดกระสุนปะวะ เราต้องไปดูเรือหน่อยไม่เดี๋ยวมีอะไรเล่นบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเนาะ เรือก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขออนุญาตเอารถไปเชยชมนะครับ ฮึบ เอาขึ้นดิ เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้อะ โอ้โหอุ้ยฮอสองลำฮอมาแล้วฮอมาแล้ว ไป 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 อันนี้รถอะไรเอารถคันเดิมละมั้ง เอา buggy buggy ก็มีปืนนะฮะจากการรีวิวแล้วโอ้โหฮอสองลำเลย my friend buggy มีปืนน่าจะเป็น100 นัดแล้วก็ มีใบพัดอยู่ตรงตูด ก็น่าจะลอยน้ำได้เหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ผมหนีฮอพวกนี้ก่อนครับเดี๋ยวไปลองปืนกันเดี๋ยวไปลองปืนกันว่า buggy มันเป็นปืนอะไร นี่ น่าจะเป็น200 นัดนั่นแหละเท่าที่ดูละอันแน่ใช่เลย200 นัดแน่ๆแต่มันยิงได้แค่นี้นะข้างหน้าอย่างเดียวคือซ้ายขวาได้แค่นี้แล้วก็ยิงข้างหน้า โอ้โหสุดยอดว่ะมันว่ะ200 นัดเกือบขาดใจตายว่ะผมอะ <laughs> ฮึบแล้วก็เจอ รถเจ๋งว่ะรถเจ๋งว่ะ อุ๊ย เดี๋ยว ล้อมันไปไหนอะอ๋อเฮียทำแบบโครงสร้างเหล็กมากันกระสุนด้วย เอ้ามันก็ แต่รถคันนี้ไม่มีถังน้ำมัน น่าจะเป็นรถที่ลงน้ำไม่ได้ด้วยเดี๋ยวผมลองขึ้นดิ ปึ๊บ โอ้โหนี่มัน มีสง่าราศีมากมีไฟด้วยรถคันนี้มีไฟแต่ ไม่มีถังน้ำมันอันนี้ผมยิงอะไรได้เนี่ยเฮ้ยยะอู้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยซูมได้ไหม เออซูมได้ด้วย โดนปะเนี่ย ปัง อุ้ยโดนเล็งเผื่อนิดนึงปัง เอ้า ระยะนี้ไม่ต้องเผื่อหรอกมั้ง ปัง อุ้ยไม่โดนนะโอ้โหยิงยากขนาดนี้ ตูม เลยว่ะเลยว่ะ เอาแล้วทำไมมันเลี้ยวขวา เอานะ เอาหมดทั้งนั้น โอ้โห ปะโถเอ้ย ไป รถทุ่มเกาะ พร้อมกับ กล้องส่องทางไกลอยู่บนหลังคาใช่ไหม คือเฮ้ยนี่มันปืนอะไรปืนเหมือนเดิมปะเนี่ยซูมใช่ปืนอันเดียวกันยิงเอ้า100 นัดอ๋อ200 นัดโอเคมี200 นัดอยู่ซ้ายขวา แล้วคนขับอ่ะ มีไฟเหมือนเดิม ผมไปนั่งข้างหลังไม่ได้อะทำไงอะ อ๋อทำงี้ <laughs> อันนี้ ไม่ใช่เอาปืนนี้ดิปืนบนหลังคาปืนอะไรอ่ะอันนี้มัน อ๋อ วิปืนระเบิดบนหลังคา อ๋อกดรีโมทเห็นไหมข้างในอ่ะเออเท่เท่เท่ว่ะบังคับด้วยรีโมท ดีดีดีหันไปทางไหน หันหน้าไปทางไหนปืนก็หันตามนะครับ <laughs> โอ้โหเจ๋งว่ะได้หลังหน้าหลังเลยอ่ะ สุดยอดอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยซูม ยิง ยิงเอาเฮ้ย มีนัดเดียวเนี่ยนะมึงให้มาเพื่อโอ้ อ๋อเราต้องมีกระสุน RPG ใช่ไหม ผมว่ากระสุนนั่นไง กระสุนต้องใช้กระสุน RPG ด้วยอ๋อถึงว่าตอนแรกทำไมกระสุน RPG ผมมี5ลูกยังไม่ได้ยิงแต่พอยิงปืนในรถกระสุน RPG หาย <laughs> มันเอามาใช้กันในรถได้นี่หว่า ไอ้นั่นมันกล่องอะไรอ่ะเปิดได้ยังวะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห นี่ไงปืนนี่ไง อันนี้ด้วยเอาทุกอย่าง สกา โกซ่าไม่เอา เอาของแรงไว้ก่อน เพราะว่าน่าจะเจอตี้ไอเนี่ยแน่ๆเจอตี้ใหญ่แน่ๆไอ้ขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ปัดโถเอ้ยปืนล็อกเป้ายังมีอยู่นะครับแต่น่าจะมีแค่ในกล่องอย่างนี้แหละถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ผมว่ามีคนมานี่มันคือตึกนี่มันคือตึกอะไรอะ หอบัญชาการเหรอ ข้างหน้าผมอันนี้อ๋อมันไม่มีในแมปนะ แต่มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันจะสร้างขึ้นมาในแมปเพโหลดในด่านเพโหลดโดยเฉพาะนะ คิดว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวโดยล้วนๆเลย อ๋อมีแลบด้วย เฮดโด แล้วในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อเฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ดีล่วงมาฝั่งนี้เฉย เอ้ย มันมีคนตามผม มีคนตามหาผมแน่ๆเลย ตายมึง มึงต้องตาย เอ้ย มันโดดหมดแล้ว โดดล่มหมดแล้ว อ๋อ ตรงไหนวะ เดี๋ยว อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไกลเกินว่ะ ตีเดียวกันนั่นน่ะ เฮ้ย เจอเลดโซนเรานะนาย เฮ้ย เลดโซนนะตรงนั้นน่ะ ตายปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตายสอง เหลือ เฮ้ย ตายสอง ตายคนนึง ตายคนนึง ตายเลยเหรอวะ แสดงว่าคนละตีเดี๋ยวมันที่ขี่ฮอมาด้วยกันนะ มันโดนเลดโซนซ้ำหรือเปล่า น่าใช่ เฮ้ย เดี๋ยว ไหนอะ ใช่ปะน่ะ ไม่ใช่จริงด้วย คน ตรงกองฟางนั้นใช่ไหม ที่ที่นายอยู่ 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 อย่า ตายไป โอ้โห เรียบร้อย เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว เฮ้ย ยิงมาจากไหนอะได้ถ้านอนเนียนเนี่ยมองไว้หาไม่เจอเนี่ย จริง ป่าฟางไอ้ฟางข้าวอย่างเงี้ย ยิงใครวะ มันยิงใครวะ แสดงว่ายังไม่เห็นผมแน่ๆเลย โอเค ผมจะคานไป <laughs> ผมจะใช้วิชาโจร ไม่มีระเบิดเลยเหรอไอ้แมปเนี่ย อาจจะเลื้อยมาหาผมแล้วมาถึงผมแล้วก็มายิงผมตายเลยก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ตายผมก็จะลงอยู่ดีนะ <laughs> เพราะผมพามารีวิว ไอ้นี่ไง <laughs> เอาไงดีวะ ปืนไหนดีอะ ปืนใหญ่ดีกว่า
No, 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 no.
ว้า มันคานมาจริงๆ <laughs> โอเค โอเคครับ ก็จบไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้บทเพโหลดมันก็รู้สึกว่ายังมันอยู่นะ เล่นกับเพื่อนนี่จะมันกว่านี้อีกนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปนี้จนจบนะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชมจากทางเพจก็อย่าลืมกดไลค์ทางเพจไปด้วยนะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน บ๊ายบายจ้า